สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนศิลปะ บาย Cool Fon ค่ะ วันนี้เราจะมาวาดภาพง่ายๆ จากรูปวงกลมที่สามารถวาดเป็นการ์ตูนน่ารักน่ารักได้หลากหลายแบบ ไปดูกันเลยค่ะ วาดสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นหมี นาก แกะ หรือหมีแพนด้า ก็สามารถวาดได้จากรูปวงกลม แค่เราแต่งเติม หู ตา จมูก ปาก ลักษณะเด่นของสัตว์ลงไปในภาพ แค่นี้เองค่ะ ไปกันต่อ วาดของใช้ใกล้ตัว นาฬิกา พัดลม กระทะ ฟุตบอล เป็นรูปร่างวงกลมทั้งนั้นเลยค่ะ ซึ่งเราจะต้องแต่งเติมลวดลาย และเส้นต่างๆเข้าไป ก็จะได้ภาพที่สวยงามมากขึ้นค่ะ ไปกันต่อ วาดผลไม้ ส้ม องุ่น แตงโม เมลอน และอื่นๆอีกมากมาย ที่มีพื้นฐานรูปร่างเป็นวงกลม เด็กๆจะต้องรู้จักสังเกตรายละเอียดของภาพ ไม่ว่าจะเป็นเส้น สี น้ำหนัก และพื้นผิว หมั่นฝึกฝนบ่อยๆ ก็จะทำให้เราสามารถวาดภาพเก่งขึ้นค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมห้องเรียนศิลปะบาย Cool Fon นะคะ